เอาเลยครับผมวันนี้อยู่กับเบสต่างรีวิวกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม เอ่อจับ เอ่อเอาเอาพวกนะครับผม คือจับสีให้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันน่าจะเข้าใจ เดี๋ยวเปิดหน้าตัวเองเป๊บ เป๊บหนึ่งโอเคครับ ก็จะประมาณนี้ ไปไปเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันนะครับ เกมก็อาจจะเข้าช้านิดนึงนะครับ ก็ รอก่อนนะครับผม อ่า นี่ครับผม เกมคือ อ้าวอะไรเนี่ย เกมคือเราแบบสมมติว่าเราเป็นสีเขียวแล้วจับ ตัวเราเป็นสีเขียวแล้วก็เอาสีเขียวนะครับผม สมมติสีส้มแล้วก็เก็บเป็นสีส้มนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เกมนี้ง่ายเดี๋ยวมาเริ่มเลย เฮ้ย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 เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะ
Dive into a world of mystery and captivating puzzles with Thief Puzzle, the game that will stimulate your mind and challenge your thinking.
ทุกคนผมขยับไม่ ได้ เดี๋ยว เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
Put your problem solving skills to the test and become the master of theft.
แหลกอ่ะทุกคน เฮ้ย
Thief Puzzle, play now for free.
อ๋อ ผมต้องปิดเน็ตเว้ย มันมีมันถ้ามันมีโฆษณาอะไรมาอย่างเงี้ยเนี่ยนะตรงเนี้ย มันจะแหลก นะ เดี๋ยวขอปิดเน็ตก่อน อาชื่อปิด ผมไม่รอดแน่เลยอะกำแพงเนี่ยไม่รอด อุ้ยนั่นไงว่าละ โอเคปิดเน็ตแล้วครับไม่แหลกแล้ว โอเคลื่นลื่นลื่นไหล เก็บสีเขียวโอ้ย นี่ครับทุกคนประมาณนี้ เราได้รองเท้ามาเดี๋ยวเอาสีเขียว ชุบชุบชุบ เพชรเก็บเพชรนี่เราเก็บสีไหนก็ได้แล้วตอนนี้ ตอนนี้เลเวลสามสิบเอ็ดครับ อ่าเราเจอกับบอสใหญ่ครับหลบซ้าย หลบขวา ตาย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 เลยตายเลยเดี๋ยวเดี๋ยวดูเลือดเราดูเลือดเรา เออหลบซ้าย เออหลบขวา อาชีพหลบซ้ายโอ้หลบขวา ต่อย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  ตอนนี้จะสิ้นชีวิตแล้วครับบอสใหญ่เรา อืม ต่อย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 ไปครับผม รัวๆเลย ต่อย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 จนกว่าจะหมดเวลาอือโอ้โห อ้าวเรียบร้อยครับ เรียบร้อยเรียบร้อยเลย มันสุ่มได้แต่ผม ไม่สุ่มเพราะว่าผมปิดเน็ตไปละ ให้อัปเกรดอะไร โอ้อัพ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 ไปพอละมาเริ่มเลย อันนี้จะเก็บเพชรอย่างเดียวครับ เก็บเพชรเก็บเพชรไป ตอนนี้ผมอยู่เลเวลที่เท่าไหร่วะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ ชึบ ต่อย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 เอ้ย เออเปิดแล้วครับ ได้แล้ว แล้วก็ใส่ไปนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่เลเวลสิบเก้านะครับเห็นไหม ผมอยู่เลเวลสิบเก้าแล้วครับคือผมเล่นมานานแล้วแหละ เดี๋ยวต้องหันซ้ายทางนี้ชึบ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  อ่าเริ่มคล่องละเริ่มคล่องละ โลโว้ยบวกเจ็ดบวกสิบห้า บวกห้ามีสีไหนเยอะก็เอาสีนั้นนะครับโอ้ชนอีกแล้ว จึบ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 ชับ บวกเจ็ดบวกห้าบวกสิบห้า บวกห้า มีสีเขียวเยอะก็เก็บโอ้ ตรงกลางตรงกลาง ลูกศรไอ โอ้ย ตอนนี้เราเลเวลสี่สิบนะครับผม ข้างหน้าเขาเลเวลยี่สิบสองเอง ต่อยเอ้ยเตะหัวแตก ทะลุกำแพงครับ โอ้ไกลนะผมไม่เคยไปไกลขนาดนี้ ทุกคนผมไม่เคยไปไกลขนาดนี้นะ ไปเก็บก่อนครับ เราได้ skin ใหม่ อ้าให้ ทุกคน เอากล่องไหนดีเอาเอากล่องกลางแล้วกัน ร้อยเก้าห้า สองร้อยสิบห้า ร้อยเจ็ดสิบโอเคครับ ทีนี้เดี๋ยว โอเคแล้วก็เอาห้าร้อยไปตอนนี้เรามีหมื่นแล้วครับตอนนี้ อันนี้ไม่เกี่ยวครับอันนี้ให้เติม อ้าวแบตเหลือยี่สิบ เดี๋ยวจะจบคลิปตอนไหนดี โอ้ชิบชิบชิบอุ้ยมันเร็วอยู่นะมันเริ่มละตอนนี้เลเวลยี่สิบแล้วครับ ชึบ แพงเลเวลเก้าเออ ปิดเตียไปครับ แล้วก็ตรงนี้ โอ้ ตอนนี้เราได้ทุกสีแล้วครับตอนนี้ โอเค เขาเลเวลยี่สิบเอ็ด เราเลเวลสามสิบเจ็ด ไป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  yes ทะลุกำแพงไป ไม่ไกล โอ้ยเกือบเกือบได้ครับ เสียงดังไหมทุกคน โอเคเดี๋ยว ตอนนี้เราไม่อัปเกรดละ เดี๋ยวเป็น เดี๋ยวสองตาก็จะปิดคลิปละ คลิปยาวเจ็ดนาทีละ ไอชุบ โอ้สีฟ้า พลาดแล้วให้ตายเหอะเออ แล้วก็สีเหลืองพลาดอีกละ โอ้โห เลเวลสามหก ไม่รอดแน่ๆเลย มาตาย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  เฮ้ย เฮ้ย เอาดีๆ เอาดีๆ สู้ได้เฉย เดี๋ยวตาสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวจะปิดคลิปละ จึ๊บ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 กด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 ใส่ใส่ใส่เข้าไป ชุบชุบสีเหลืองครับ สามสิบละ เอาสีส้ม เอ้าสีสีเขียวเฉย โอ้ยผม ผม ผมเงินอะไรเนี่ย เก็บไป เก็บคว้าครับจาก ต่อยเลยครับต่อยต่อยต่อยเลย ฟูฟูเย้ ต่อยแล้ว โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมไลค์ อย่าลืมกดไลค์กด sub นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตาม กันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อ้าว